พรเจริญพรท่านผู้เจริญผู้ดวงดีผู้มีบุญทุกท่าน
วันนี้ขออนุญาตถ่ายให้เห็นหน้าน้องพระอาจารย์
วันนี้มีบุญได้เจอกัน ทั้ง ยูทูบเบอร์ทั้งพี่น้องประชาชนผู้ติดตามชมตรงนี้
YouTube หลายๆช่อง
ให้ดวงดีทุกคน
สาธุ
สาธุ
ดวงดีด้วยสมพรด้วยสมหวังด้วย สมปรารถนาแล้วก็โชคดีด้วย
สาธุ
สาธุ
ต่อไปก็จะ อธิษฐานจิต ยันดวงดีแปดทิศของขุมทรัพย์พญานาค ขุมเงินขุมทอง
ครับ
ที่ได้จดจารจารึกไว้ในผ้าขาวแล้วก็อธิษฐานจิต เหรียญอริยะเหนือดวงหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน รุ่นดวงดีสมปรารถนา ในวาระที่เก้าแล้วก็อธิษฐานจิต ขุนแผน มหาเศรษฐี ของหลวงพ่อ พระครูประพัฒน์จันทวัฒน์ ที่ได้เมตตานำวัตถุมงคลให้มาอธิษฐานจิตในวันนี้ ดังนั้นขอให้ท่านผู้เจริญผู้มีบุญทั้งหลายได้ ตั้งกัลยาณจิตตั้งจิตตั้งใจ ให้ดี ขอให้ได้รับโชครับลาภ รับบุญบารมีและก็พลังบุญพลังกุศลโดยพร้อมเพรียงกัน
สา
สาธุ
ปุ
ปลุกเสก
ริมาทิสังทัตตรโททักขิเนนะวิรุฬหโกวิปัจฉิเมนะวิรุฬปโขคุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโอ เตมหาราชาโลกปาลายัสสสิโน เตปิตุมเหอนุรคันโต อาโรคเยนะสุเขนะจา อากาสถาจา ภุมมัทธาเทวานาคามหิติกา เตปิตุมเหอนุรคันโต อาโรคเยนะสุเขนะจา ข้าพเจ้าและท่านสาธุชนผู้เจริญทั้งหลายขออัญเชิญเหล่าเทวันผู้รักษาโลกธาตุคือท้าวโลกบาลทั้งสี่พระองค์มาอำนวยช่วยดำรง พิธีกรรมอธิษฐานจิตวัตถุมงคลอริยะเหนือดวงหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินรุ่นดวงดีสมปรารถนา ขุนแผนมหาเศรษฐีให้สำเร็จกุศลตามมุมาตปรารถนาอันหนึ่งท้าวทัตรสมหาราชผู้เรืองเดชประจำทิศบุรพาพร้อมทั้งบริวารเหล่าคนทันอันกล้าหาญมหิทธิฤทธิ์ท้าววิรุฬหกสถิตด้านทิศทักษิณมีเทพเจ้าทั้งสิ้นเป็นยศบริวารด้วยเดชากล้าหาญบรรลือฤทธาวิรุ ปักสถิตด้านประจิมทิศมีหมู่พระยานาคที่เรืองฤทธิ์เป็นบริวารอีกทั้งเท้าโลกบาลกุเวรุราชผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์อำนาจสถิตด้านทิศอุดรมีหมู่อสูรนิกรเหล่ายักษาอันมีมหิทธิฤทธิ์ศักดาเดชเป็นบริวาร จัตตารโอ เตมหาราชาขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาลจตุมาราชผู้มีอำนาจบารมีมียศมีอำนาจดังได้พรรณนาอนุรักขันตุจงตามรักษา สัตบุรุษพุทธบริษัทท่านผู้เจริญผู้ประกอบด้วยกุศลวัตรครั้งนี้ให้ประสบแต่ความสวัสดี นิราชโรคเจริญสุขนฤโศกนฤภัยโชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านด้วยเถิดเจ้าข้าเอ๋ยสาธุสามครั้ง
สา
สาธุสา
ธุสาธุ
ธุ
โอนโต
สาธุ
เทวาสังคโยสพเพอินทราพระมานุพยัญชนะสพเพเทวกายโยรคันตุสพเพ เทวตาขออัญเชิญเหล่าเทวดาซึ่งสถิตอยู่ในชกามาพจรสวรรค์อยู่ในกามภพอนันต์จังหวัดวงเทวดาดำรงอยู่อรูปภพเทวดาอยู่ในห้วงมหันนบสิงครเขตยุคันธรเขาเทวดาอันแน่นเนาแนวเนืองนองในอากาศอยู่ในวิมานมารัตนมนเทียนเทวดาอยู่ในเกาะเกียนน้อยและใหญ่เทวดาอาศัยอยู่ในเรือนหลวงเทวดาทั้งปวงอยู่ที่บ้านใหญ่เทวดาอยู่ในหมู่ไม้ไพรพฤกษาสารเทวดาอยู่ที่บ้านเรือนและไรนา เทวดาในผืนภูมิประเทศข้าพเจ้าขออัญเชิญจงมาสโมสรประชุมเทวดาอยู่ที่ลุ่มน้ำและบนบกมิได้เสมอกันทั้งยักษาและคนทันนาคราชผู้เป็นใหญ่เทวดาอยู่เกาะแก่งแห่งตำบลใดข้าพเจ้าขออัญเชิญพระฤาษีทุกแห่งหนอันศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยเดชาข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาเรืองเดชซึ่งสถิตอยู่ในอมรพิมานเมธเมืองฟ้า ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวเทเวศสิ้นขอบเขตมหาจักรวาลโปรดเมตตาประทานพรอำนาจสิทธิบุญญฤทธิ์บุญบารมี ให้ท่านสาธุชนผู้เจริญผู้มีบุญบารมีและยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ผู้เจริญผู้ได้แผ่บารมี คุณงามความดีและท่านสาธุชนผู้เจริญทั้งหลายให้มีแต่ความสุขสวัสดีอย่าโรยร่วงปวงศัตรูคิดร้ายเร่งพินาศโรคภัยอุบาทอย่ายายีพูดผีปีศาจและดาวร้ายจงอย่าได้มากล้ำกลายขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮง เฮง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 โชคดีมีโชคตลอดกาลทั้งปวงด้วยเถิดเจ้าข้าเอ๋ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉา มิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทังสิวลีจามหาเทรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเช มินะชาลีตินะโมพุทธายะนะมะพะทะอุอากะสะสิริโภคานะมาสโยมหาปุญโญมหาลาโภภะวันตุเต นะชาลีติสุกิติมาสุภาจาโรสุสีลวาสุปากโตยัสสะสิมาวะเจทิโรวาเกสโรวาอสัมพิโต นะชาลีติอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ นะชาลีติอิระชาคตระสาติหังจะโตโรทินังปิสัมระโลปุสัพพุทโสมนกริธาโทภะสัมสัมวิสเทภะกพุทธบันทุธรรมคะวาโทโนอะมะมังวา นะชาลีติอิติปรมิตาติงสาอิติสัพพัญญุมาคตาอิติโพธิมนุปโต อิติปิโสจะเตนะโม นะชาลีตินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเตมิเตพาหุหติมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเตพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโห นะชาลีติเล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  นะชาลีติ ปิโยเทวมนุสสานัง ขอให้ท่านจงเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายปิโยพระมานามุตตรุโมขอให้เป็นที่รักอันสูงยิ่งของพ่อท้าวมหาพรหมปิโยนาคะสุปันนานังขอให้เป็นที่รักของพญาครุฑพญานาคราชทั้งหลายปิอินทรียังนะมามิหังทั่วสัพพอินทรีย์ใครเห็นใครรักใครเห็นใครทักใครเห็นใครชอบใครเห็นใครชมเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมในการทั้งปวงนะชาลีติอมเสน่ห์จันเสน่ห์มนเสน่ห์เมียเสน่ห์อาเตียงประตาเสน่ห์เอ็นเปรียเปรียมมาเยยเสน่ห์เอ้ยโมกจุ่มฉับปนับนาครูอัญยอมสิทธิสวาหะนะชาลีติอมตวนตวนตวนตังมหาตวนตวนเตียงเปรียนตวนเตียงเปรียปรุมตวนเตียงกระมุมตุยตวนเตียงกระมุมถมตวนเตียงปุ่มจรีตวนเตียงมีไม้สลับปะไดตวนเตียงมีไซสารแกออมตวนตวนออมสิทธิสวาหะนะชาลีติกุวะกุวังกุวะสเลงคลังกุวังสเลงทรายอีแก้วจะโกทโวเมตังสเลงบองเนียงคลังดุดสัตการเวยมกนองเปรียวิเหียเปรียพัดโมรรือสะสายอะระหังอิอะระหังอุอะระหังอะอะระมะการเวโกโอสุทังอะระหังอะระเหนะชาลีติอุทาหรณ์อันใดเป็นไปบ่มิสำเร็จอาจาริยะเทวะพรหมะให้สำเร็จด้วยนะชาลีตินะโมพุทธายะนะมะปะทะอุอากาสะสิริโภคานะมาสโยมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเตขอวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งปวงที่ได้สร้างขึ้นด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ดีงามแล้วขอให้สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยอาการสามสิบสองอติมัสมิงกายเยเกสาโลมานาขาทันตาตะโจมังสังนหารูอัติอธิมินชังวักกังหะทยังยะกนังกิโลมะกังปภาสังอันตังอัจยังกรีสังปิตังเสมหังปุโพโลหิตังเสโทเมโทอัสสุวสาเคโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัทเกมัทลุงคันติ เอ หิปทวีพระมา เอหิอาโปอินทราเอหิเตโชนารายะเอหิวายโยอิสรานะมามิหังปะทมังปินทุกังชาตังพินทุเอกังสุมังพันธังพินทุโทอังกุสังยธา พินทุตรีธรรม วิชาลันทะเอกพินทุวิชานเย ทุติยังทันทเมวจาทันเทเอกังสุมังพันธังทันทะโทอังกุสังยธา